สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะจ๊ะ วันนี้วันที่ 4 มีนาคมนะคะ วันนี้เริ่มต้นที่ time frame daily นะ วันนี้มาช้านิดนึงเพราะว่าติดงานด่วนนะจ๊ะ มุมมองราคาที่ daily นั้นดูคล้ายเมื่อวานนะ แต่ถ้าเราดูสัญญาณ trend CCI เราจะเห็นว่ามันมี direction ชี้ขึ้นเยอะกว่าเมื่อวานนะคะแม้ว่าจะเป็นเทรนขาลงที่แข็งแรงนะคะ มันบ่งชี้ว่าตอนนี้ที่ time frame daily เองอะแรงขายนั้นพักตัวแรงมากนะคะ แต่ว่าแรงซื้อก็ยังไม่มีนะ เพราะมันยังไม่ใกล้เคียงที่จะขึ้นไปถึงเลเวล-100เลยนะจ๊ะ เพราะว่ามันลงมาค่อนข้างแรงนั่นเองนะจ๊ะ สัญญาณ over เนี่ยก็ over มาหลายสัปดาห์ <laughs> แต่ล่าสุดก็ทำ new low แล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะจ๊ะ แล้ววันนี้ก็ดูมีแท่งแบบเหมือนราคา pullback ใน time frame ย่อยนะ ถ้าเป็นมุมมอง daily ตอนนี้คือแรงขายพักตัวแรง แรงซื้อไม่มีอย่างนี้ มีโอกาสที่ราคาจะ sideway นะคะ แล้วก็อาจจะ sideway อยู่ในกรอบ ซึ่งเดี๋ยวไปเช็คกันใน time frame H4 ที่ time frame H4 เมื่อวานก็ทำ new low ใหม่นะ ลงมา test แนวที่เราเล็งไว้เมื่อวานคือ 1707 แล้วทำ low ใหม่ล่าสุดที่ 1701.81 นะคะ สัญญาณ over นี่ก็ over มาแต่ฉันก็จะลงอยู่นั่นเอง เพราะว่าเทรนขาลงแข็งแรงนะจ๊ะสัญญาณเทรน CCI ตอนนี้บ่งชี้ว่าแรงขายนะคะ พักตัวค่อนข้างแรงนะ แรงกว่าเมื่อวาน พักแรงกว่าเมื่อวาน แต่แรงซื้อก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นกรอบราคาของที่ time frame H4 นั้นมีการปรับนิดนึงนะ จากเมื่อวาน resistance 1740.36 ที่เดิม แต่ว่ากรอบข้างล่างเนี่ยขยายลงไปนิดนึงเป็นที่ 1701.81 นะ กว้างไหม 3,700 จุดเบาๆ โอเค แล้วตอนนี้ถ้าเรามองว่ามันกลับเข้ามาในกรอบเดิมเมื่อวานไหม ก็เมื่อวานมันอยู่ที่ 1707 นะ ตอนนี้มันพยายามกลับเข้ามาในกรอบเนาะ เพราะแล้วก็ test support ข้างล่างแล้วดูมีการ pull back ของราคานิดหน่อยเนี่ย ก็ถ้าเป็น time frame H4 ก็มันจะเป็นลักษณะ 2 อย่างคืออาจจะ sideway อยู่ในกรอบย่อยของ time frame เล็กกว่านี้ หรือว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไป test กรอบข้างบนของ H4 ที่ 1740 นั่นเองนะคะ อันนี้คือมุมมองของ H4 เดี๋ยวไปเช็คที่ H1 ก่อน ขาลงยังแข็งแรงนะ แรงซื้อไม่มีเลยนะ มาดูที่ H4 นะคะ ที่ Time Frame H4 จะเห็นว่าตอนนี้ราคาติดอยู่ในกรอบย่อยกว่าเดิมที่เรามองเห็นที่ Time Frame H4 อันนี้ Time Frame H1 โอเค มันติดอยู่ระหว่าง Support ย่อยที่ 1706.43 นะคะ แล้วก็ Resistance ย่อยที่ 1721.19 นะ ตอนนี้ราคาก็เด้งไปเด้งมาอยู่ในกรอบนี้อยู่นะคะ มันเป็นลักษณะของการ sideway แต่ sideway ในกรอบที่ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่ทีเดียวนะครับ แต่ปื๊ดไป 2 แท่งก็ถึงข้างบนสุด resistance ปื๊ดลงมา 2 แท่งก็ถึงข้างล่างอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ เทรนยังเป็นขาลงอยู่นะ สัญญาณเทรน CCI บ่งชี้ว่าตอนนี้แรงขายที่ก่อตัวมาเต็มที่เมื่อช่วงไหนเนี่ย ช่วงตลาดยุโรป <laughs> ตอนนี้มันเริ่มพักตัวแล้วนะคะ แล้วก็แรงซื้อก็ไม่มีนั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ยังติดอยู่ในกรอบย่อยอยู่นะ เห็นกรอบซ้อนกรอบซ้อนกรอบแล้วนะ <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้หลักๆแล้วราคาของวันนี้จะติดอยู่ใน 2 กรอบย่อยคือ กรอบระหว่าง 1706 กับ 1721 กรอบแรก กรอบที่ 2 คือระหว่าง 1701 กับ 1740 นะจ๊ะ โอเค เห็นภาพเนาะ ไปดูย่อยที่ 30 สิ ที่ time frame 30 นะคะ ก็เป็นขาลงสวยงาม แล้วก็จะเห็นชัดขึ้นนะคะว่าราคาพยายามที่จะ test resistance 1721.19 กับ support นี้ แล้วมันก็เด้งไปเด้งมาอยู่ในนี้อยู่นะคะ แรงซื้อแรงขายตอนนี้ก็ไม่มีทั้งคู่เลยนะคะ แต่ก็ถ้าเราดูสัญญาณของ overbought oversold อะตอนนี้ราคาพยายามที่จะปีนรั้วที่เราเห็นขึ้นไป ซึ่งรั้วนี้ก็น่าจะสัมพันธ์กับ resistance นี้แหละ ราคาพยายามที่จะปีนอยู่ แต่ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านั้นเราต้องตามดูแรงซื้อด้วยนะคะ ว่ามีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็อาจจะ sideway อยู่ในกรอบนี้ แต่ถ้ามีบ้างก็ราคาพยายามที่จะปีนขึ้นไปเหนือ 1721.19 นั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราเห็นสัญญาณ over มาจากหลายๆ time frame แล้วเนี่ย เวลามัน test support สำคัญอะมันก็อยากจะขึ้นไปสร้าง balance ของราคาข้างบนเหมือนกันนะคะ แล้วเราจะเห็นว่าที่ 30 เนี่ย สัญญาณ balance สัญญาณของ overbought ยังไม่มีเลยนะครับ ลงอย่างเดียวประมาณนั้น โอเค มาดูที่ 15 หน่อย ที่ 15 ก็เป็นขาลงแข็งแรงนะ สัญญาณเทรน CCI บ่งชี้ว่า แรงขายกับแรงซื้อต่อสู้กันอย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็ถ้าเราดูสัญญาณ Overbought Oversold ตอนนี้มันเป็น Baby Flower ทั้งคู่เลยนะคะ ซึ่งมัน balance กันแล้ว แต่เราเห็นข้างล่างมันเป็นสีขาวเนาะ เพราะฉะนั้นราคาพยายามที่จะ pull back แสดงว่าข้างบนมันยังไม่ over ทางฝั่งขาขึ้นในกรณีที่มันจะสร้าง balance ของราคาข้างบนนะ เพราะฉะนั้น key สำคัญของราคานะคะตอนนี้ก็เหมือนกับแนววัดใจอ่ะมันจะอยู่ที่ 1721.19 นะ ถ้าเราดู Overbought Oversold มันก็มีความเป็นไปได้ที่ราคาอยากจะขึ้นไปสร้างข้างบน ขึ้นไป test สูงๆ แต่ว่าเงื่อนไขมันน่าจะเป็นอยู่ที่ว่าราคาปีนขึ้นไปยืนเหนือ 1721 ได้หรือเปล่าประมาณนั้นนะจ๊ะ ถ้าปีนได้หมายถึงว่า Time Frame H4 เอง แรงซื้อต้องฟื้นขึ้นมาบ้างเนี่ย แล้วก็ H1 เองนะคะ แรงซื้อต้องฟื้นบ้าง แล้วแท่งราคาพยายามขึ้นไปยืนเหนือ 1721 ได้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะขึ้นไป test resistance กรอบข้างบนนะคะ 1740 โอเค แต่ถ้ามันไม่มีเลยทั้งคู่มันจะ sideway นะคะ ซึ่งก็อยู่ในกรอบ 1 กรอบ 2 ที่เราพูดไปแล้วเมื่อกี้ประมาณนั้นนะคะ แต่ถามว่ามันจะลงมาทำ new low อีกไหมเนี่ย ถ้าเราดูที่ time frame H4 เองเนาะ คือตอนนี้แรงขายมันเริ่มพักตัวค่อนข้างแรง แล้วก็จริงๆก็มันก็คงอยากจะ test support หลายรอบอยู่ แต่จะผ่านหรือเปล่าเนี่ยสำคัญเลยก็ต้องดูแรงขายว่ามันฟื้นหรือเปล่า ถ้ามันฟื้นมีโอกาสที่มันจะทำ new low แล้วก็ปรับตัวลงต่อได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกเทรนด์เป็นขาลงนั่นเองนะจ๊ะ โอเค แล้ววันนี้นะคะมีปัจจัยสำคัญคือ พาเวลจะ speak ประมาณนั้น <laughs> ในช่วงตลาดนิวยอร์กนะ เพราะฉะนั้น ราคานะคะในช่วงใกล้ใกล้จะถึงตลาดนิวยอร์กเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะเริ่ม sideway เล่นก่อนรอประมาณนั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูแนว support ถัดไปหรือว่า resistance ถัดไปถ้ามันหลุดกรอบ ที่เรามองเห็นใน time frame H4 แล้วมันไปไหนได้ หมายถึงว่าถ้ามันลงต่อมันลงต่อไปไหนได้ประมาณนั้น โอเค ไปดูที่ Daily นะสำหรับกรอบด้านล่างนะคะ ตอนนี้เป็นระยะสวิงด้านล่างนะ สูงสุดวันต่ำสุดไม่ใช่สูงสุด วันนี้นะคะ indicator วัดให้ที่ มองจะไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ย ที่แนวเดิมเนาะใกล้เคียงกับเมื่อวานนะ ที่ 1665 นะคะ เมื่อวานเรามองก็แถวๆ 1664 ก็เป็นถือว่าเป็นแนวเดียวกันแล้วกันนะคะ อันนี้คือในเคสที่แรงขายที่ H4 ฟื้น แล้วหลุดกรอบ 1701 โอเค แล้วทีนี้มาดูระยะ resistance ด้านบนในกรณีที่ราคาปีนขึ้นไป test ได้ถึง 1740 นะคะ แล้วมีอะไรบางอย่างมากระตุ้น ให้แรงคือซื้อมันฟื้นบ้างเนี่ย มันขึ้นไปไหนต่อได้นะคะ เลเวลถัดไปของ resistance ก็จะเป็นที่ support เดิมนี่ก็จะ turn มาเป็น resistance ได้นะคะ ก็แถวแถว1760 นะคะ ระยะถัดไปนะคะ แล้วก็ระยะสวิงด้านบนสุดนั้นก็จะอยู่ที่ 1778 นะคะจุด75 โอเค เห็นภาพแล้วล่ะว่าวันนี้มันอาจจะวิ่งอยู่ในกรอบของ Time Frame H4 คือระหว่าง 1701 ถึง 1740 แต่ทางขาลงยังคงได้เปรียบค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าแรงซื้อยังไม่มีเลยในทุกๆ time frame นั่นเองนะคะ แล้วก็ประเด็นที่ต้องระวังคือ Powell Speak เนาะ แล้วก็ตัวของอะไรนะ Stimulus Package ที่กำลังจะโหวตในสภาสูงข่าวใหม่ล่าสุดน่าจะเลื่อนมาโหวตเขาบอกว่าเย็นวันพฤหัส ถ้าเป็นเวลาของฝรั่ง เวลาของตลาดยุโรปก็วันพฤหัสของเราก็น่าจะเป็นช่วงเที่ยงคืนหรือใกล้เช้า ก็กึ่งๆจะไปวันศุกร์หรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นก็มันเป็นประเด็นที่จะต้องจับตาอยู่ทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะ